วิชาวิทยาศาสตร์เรื่องดวงอาทิตย์และปรากฏการณ์ของโลก โลกเป็นดาวที่มีอากาศห่อหุ้มไว้ ยิ่งเราขึ้นไปสูงจากผิวโลกมากเท่าไหร่ อากาศก็จะยิ่งมีน้อยลง จนกระทั่งบริเวณที่ไม่มีอากาศอยู่เลย เราเรียกบริเวณนี้ว่าอวกาศ เมื่ออยู่ในอวกาศ เราจะพบดาวมากมาย ซึ่งมีลักษณะคล้ายทรงกลม ดาวที่เกี่ยวข้องกับเรามากที่สุดคือ ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ค่ะ นักเรียนรู้ไหมคะ ว่าโลกและดวงจันทร์เป็นดาวที่ไม่มีแสงในตัวเอง แต่ดวงอาทิตย์เป็นดาวที่มีแสงในตัวเอง จึงเป็นแหล่งพลังงาน โดยให้พลังงานความร้อนและพลังงานแสง ซึ่งมีประโยชน์ต่อโลกทั้งทางตรงและทางอ้อมนั่นเองค่ะ ดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ มีขนาดใหญ่กว่าโลกที่เราอาศัยอยู่ถึง หนึ่งร้อยแปด เท่า ดวงอาทิตย์เป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญของโลก คือให้พลังงานแสงและพลังงานความร้อน แสงจากดวงอาทิตย์ทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆ ได้โดยไม่ต้องเปิดไฟเลยค่ะ โลกมีลักษณะค่อนข้างกลม โลกมีการเคลื่อนที่สองลักษณะคือ การหมุนรอบตัวเองวันละหนึ่งรอบ หรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และโคจรรอบดวงอาทิตย์รอบละหนึ่งปี หรือ สามร้อยหกสิบห้า วัน โลกเป็นดาวที่โคจรหรือเคลื่อนที่รอบดวงอาทิตย์ ในขณะเดียวกันก็หมุนรอบตัวเองด้วย โดยโลกจะหมุนรอบตัวเองและโคจรรอบดวงอาทิตย์ในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา เมื่อมองจากขั้วโลกเหนือ นักเรียนรู้ไหมคะ ว่าการที่โลกหมุนรอบตัวเองจะทำให้เกิดปรากฏการณ์อะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ ปรากฏการณ์ที่เกิดจากโลกหมุนรอบตัวเอง เช่น การขึ้นตกของดวงอาทิตย์ การเกิดทิศ และการเกิดกลางวันกลางคืน ประโยชน์ของดวงอาทิตย์ หนึ่ง ให้แสงสว่างและความอบอุ่น สอง รักษาสมดุลของอุณหภูมิ สาม ใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้า สี่ ช่วยในกระบวนการสร้างอาหารของพืช ห้า ช่วยในการถนอมอาหาร หก ช่วยฆ่าเชื้อโรค
ลับสมองวันนี้นักเรียนคิดว่าพระอาทิตย์มีความสัมพันธ์กับโลกอย่างไร พระอาทิตย์ที่นักเรียนเห็นมันตกมันขึ้นทุกวันนี้นะคะ วันหนึ่งถ้ามันไม่ตกแล้วก็ไม่ขึ้นแล้วนะคะ มันจะเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาหาคำตอบจากปัญหานี้กันเลยนะคะ เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ สามสิ่งที่นักเรียนต้องรู้จักนะคะ อย่างแรกพระอาทิตย์นะคะ อย่างที่สองโลกของเราและอย่างที่สามนะคะ ดวงจันทร์นั่นเอง นักเรียนจำเป็นต้องรู้จักสามสิ่งนี้นะคะ เพื่อเราจะได้รู้ว่าพระอาทิตย์มีประโยชน์กับเรายังไงนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปรู้จักพระอาทิตย์กันเลยค่ะ นี่คือพี่พระอาทิตย์ของเรานะคะ พี่พระอาทิตย์ของเราถือว่าเป็นพี่ใหญ่สุดในระบบสุริยะจักรวาลเลยก็ว่าได้นะคะ พี่พระอาทิตย์นี้นะคะ มีแสงสว่างในตัวเองนะคะ เมื่อเทียบกับดาวเคราะห์ดวงอื่นๆแล้วพระอาทิตย์จะมีขนาดใหญ่มากนะคะคำว่าดาวเคราะห์ก็คือดาวที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเอง ดวงอาทิตย์นะคะ คือจุดศูนย์กลางของระบบสุริยะจักรวาลนะคะ ระบบสุริยะจักรวาลนี้นะคะ จะประกอบไปด้วยดาวเคราะห์ทั้งหมด แปด ดวงนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ใหญ่ของเราจะเป็นคนที่ให้ความอบอุ่นกับดาวเคราะห์ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ให้แสงสว่างกับดาวเคราะห์ทั้งหมดนั่นเอง พูดง่ายๆคือเป็นแหล่งพลังงานของดาวเคราะห์บริวารนั่นเองค่ะ ต่อไปเราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับโลกนะคะ นี่คือหน้าตาของโลกของเรานะคะ โลกของเรามีสีน้ำเงินหรือสีฟ้านะคะ เกิดขึ้นเพราะว่าโลกของเราเนี่ยมีน้ำเป็นองค์ประกอบส่วนใหญ่นั่นเองนะคะ เรียกได้ว่าสามในสี่ของโลกทั้งใบเลยนะคะ ทำให้โลกของเรามีลักษณะสวยงามนั่นเองนะคะ โลกของเราจะหมุนรอบตัวเองในลักษณะทวนเข็มนาฬิกานะคะ ถ้านักเรียนคิดภาพไม่ออกให้ดูนาฬิกามุมขวานะคะ ข้างล่างตรงนี้นะคะ คำว่าทวนเข็มนาฬิกาก็คือหมุนย้อนเข็มนาฬิกานั่นเองนะคะ ปกตินาฬิกาจะหมุนจากเลขสิบสองไปเลขหนึ่งเลขสองใช่ไหมคะ แต่การหมุนของโลกจะหมุนย้อนกลับมาทางเลขสิบเอ็ด สิบ แล้วก็เก้านะคะ นี่คือการหมุนของโลกนั่นเอง การหมุนครบหนึ่งรอบของโลกก็คือหนึ่งวันนั่นเองนะคะ ในขณะที่โลกหมุนรอบตัวเองอยู่ในเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ในลักษณะของการทวนเข็มนาฬิกา โลกก็ยังคงหมุนรอบดวงอาทิตย์เหมือนกันนะคะ โดยโลกใช้เวลาหมุนรอบตัวเองหนึ่งวันนะคะ และใช้เวลาหมุนรอบดวงอาทิตย์ สามร้อยหกสิบห้า วันหรือหนึ่งปีนั่นเองนะคะ โอ้โห นานเหมือนกันนะเนี่ยนะคะ ต่อไปนะคะ เราไปรู้จักกับดวงจันทร์กันเลยค่ะ นี่คือหน้าตาของดวงจันทร์นะคะ ดวงจันทร์จัดได้ว่าเป็นบริวารของโลก ดวงจันทร์เป็นดวงดาวที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเองเหมือนกันนะคะ แต่เราเห็นดวงจันทร์ในเวลากลางคืนส่องแสง ก็เพราะว่าดวงจันทร์นั้นนะคะ ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์มาตกกระทบที่พื้นผิวของดวงจันทร์ และก็สะท้อนเข้ามายังดวงตาของเรานั่นเองนะคะ ไม่งงนะคะ ดวงจันทร์ไม่มีแสงสว่างในตัวเอง ส่วนสีของดวงจันทร์นั้นนะคะ ลักษณะของดวงจันทร์จะเป็นหิน สีก็เลยจะมีคล้าย ความคล้ายหินนะคะ เป็นเหมือนหินเนาะ สีเทาสีน้ำตาลนะคะ แล้วทำไมเราเห็นดวงจันทร์แค่ด้านเดียวถูกไหมคะ ในเมื่อดวงจันทร์มันก็หมุนรอบตัวเองเช่นเดียวกับที่โลกหมุนรอบตัวเอง การที่เราเห็นดวงจันทร์เพียงแค่ด้านเดียว เพราะว่าระยะที่ดวงจันทร์หมุนรอบตัวเองนั้น พอๆกับระยะที่โลกหมุนรอบตัวเองนั่นเอง ส่วนดวงจันทร์นะคะ โคจรรอบตัวเองเนี่ยใช้เวลาพอๆกับโลกก็คือหนึ่งวัน แต่โคจรรอบโลกใช้เวลาทั้งหมด สามสิบ วันหรือหนึ่งเดือนนะคะ เขาก็เลยเอาดวงจันทร์มานับเป็นเดือนทางจันทรคติด้วยนั่นเองนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับสามดวงดาวที่ครูส้มอยากให้รู้ ต่อไปเราไปเรียนเนื้อหากลางวันกลางคืนหรือทิศตะวันตกทิศตะวันออกกันเลยค่ะ ทิศตะวันออกทิศตะวันตกนะคะ เกิดขึ้นได้อย่างไร นักเรียนเคยสังเกตไหมคะว่าดวงอาทิตย์มักจะขึ้นในทิศตะวันออก แล้วก็ตกมาในทิศตะวันตกนะคะ มันเกิดขึ้นยังไง เดี๋ยวครูส้มมีภาพให้ดูนะคะ เราไปดูการหมุนของโลกกันเลยค่ะ ดูวิดีโอนะคะ ดูไปพร้อมกัน โอ้โลกใหญ่ขึ้นนะคะจากนั้นโลกก็เริ่มหมุนโอเคไหมคะนักเรียนเห็นอะไรบ้างคะในวิดีโอนี้ เห็นโลกมันหมุนใช่ไหมคะหยุดก่อนนะคะโอเคจากวิดีโอนี้นะคะสิ่งที่นักเรียนจะได้เรียนรู้ก็คือโลกนะคะจะมีสองฝั่งเห็นไหมคะฝั่งหนึ่งคือฝั่งที่โดนแสงนะคะอีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งที่ไม่โดนแสงนะคะฝั่งที่โดนแสงเราจะเรียกมันว่ากลางวันนั่นเองนะคะแล้วอีกด้านหนึ่งที่ไม่โดนแสงก็คือกลางคืนนั่นเองค่ะนักเรียนเพราะฉะนั้นกลางวันกลางคืนเกิดขึ้นจากการที่โลกหมุนรอบตัวเองนั่นเองนะคะโดยครบหนึ่งวันพอดีนะคะแต่ทิศตะวันออกกับทิศตะวันตกนะคะให้นักเรียนดูรอยต่อตรงนี้เดี๋ยวดูที่เมาส์นะรอยต่อตรงนี้เห็นไหมคะนักเรียน รอยต่อตรงนี้นะคะถ้าเราเอ่ออยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมคะเราจะค่อยๆเคลื่อนตัวมาฝั่งนี้จากการหมุนของโลกเมื่อกี้นะคะทำให้ฝั่งนี้เป็นฝั่งทิศตะวันออกนั่นเองนะคะเราจะมองเห็นพระอาทิตย์แรกได้บริเวณนี้นะคะแล้วพระอาทิตย์ก็จะค่อยๆลอยสูงขึ้นเป็นระยะเที่ยงวันใช่ไหมคะเที่ยงวันแล้วก็จะค่อยๆตกดินหรือลับขอบฟ้าไปฝั่งนู้นอีกฝั่งอีกฝั่งนึงนะคะอีกฝั่งนู้นนะคะของโลกนั่นเองนะคะแล้วก็จะกลายเป็นเวลากลางคืนนะคะครบหนึ่งวันก็จะเริ่มวันใหม่ในการเห็นพระอาทิตย์อีกรอบนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปดูวิดีโอนี้ช้าๆอีกสักหนึ่งรอบนะคะ นี่ค่ะเป็นยังไงบ้าง โอเคใหญ่ขึ้นนะคะ จากนั้นก็ค่อยๆหมุน อ่าโอเคไหมคะนี่คือการเกิดกลางวันกลางคืนของโลกของเรานั่นเองนะคะแล้วก็นี่คือการเกิดทิศตะวันออกและทิศตะวันตกนั่นเองไปดูเนื้อหาต่อไปกันเลยค่ะ ก็ยังอยู่ที่กลางวันเหมือนเดิมนะคะกลางวันของเราอันนี้เป็นภาพการ์ตูนเนาะจำลองจากเมื่อกี้นะคะอันนี้คือทิศตะวันออกนะคะก็จะเห็นพระอาทิตย์อยู่ตรงนี้เริ่มแรกนะคะแล้วพระอาทิตย์ก็จะลอยสูงขึ้นเรื่อยๆจนถึงช่วงเที่ยงวันเที่ยงวันจะเป็นช่วงที่พระอาทิตย์ร้อนแล้วก็แรงที่สุดนะคะครูส้มไม่แนะนำให้นักเรียนมองพระอาทิตย์ด้วยตาเปล่านะคะยิ่งเป็นเวลาเที่ยงอย่างเงี้ยนะคะ ไม่เหมาะที่จะมองเลยนะคะเพราะว่าดวงอาทิตย์เนี่ยเห็นไหมคะเห็นภาพแรกที่เรารู้ใช่ไหมว่ามันมีพลังงานมหาศาลเลยนะคะมันแผ่รังสีความร้อนมานะคะถ้านักเรียนมองด้วยตาเปล่าจะทำให้ตาบอดได้นะคะแล้วพอถึงเที่ยงวันนะคะพระอาทิตย์ก็จะค่อยๆคล้อยตัวต่ำลงแล้วก็ตกดินในที่สุดเขาจะเรียกทิศนั้นว่าทิศตะวันตกนั่นเองค่ะพอกลางวันแล้วก็ต้องมีกลางคืนใช่ไหมคะเดี๋ยวเราไปดูกลางคืนกันต่อเลยค่ะ ในเวลากลางคืนนะคะเราจะเห็นดวงจันทร์ชัดเจนกว่าในเวลากลางวันนะคะไม่ใช่ว่ากลางวันไม่มีดวงจันทร์นะคะมีดวงจันทร์เหมือนกันเพียงแต่เราเห็นดวงจันทร์ในมุมของที่มันเป็นเงานะคะก็คือฝั่งที่มันโดนดวงอาทิตย์มันอีกฝั่งหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นดวงจันทร์ได้ชัดเจนในเวลากลางคืนนั่นเองนะคะมาดูการขึ้นการตกของพระจันทร์กันนะคะพระจันทร์จะขึ้นในทิศตะวันออกเหมือนกันกับดวงอาทิตย์นะคะและจะค่อยๆคล้อยตัวลงมาแล้วก็ตกในทิศตะวันตกเช่นเดียวกันกับดวงอาทิตย์นะคะดังภาพต่อไปนี้เลยค่ะนี่คือภาพฝั่งที่พระจันทร์ขึ้นนะคะแล้วพระจันทร์ก็จะค่อยๆลอยสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นนะคะจนถึงกลางดึกนะคะหรือประมาณเที่ยงคืนเนาะพระจันทร์ก็จะค่อยๆคล้อยตัวต่ำลงต่ำลงพอพระจันทร์ลับขอบฟ้าไปพระอาทิตย์ก็จะขึ้นแทนนั่นเองค่ะโอเคไหมคะนี่คือการทำงานของดวงจันทร์ดวงอาทิตย์แล้วก็โลกนั่นเองนะคะโอเคนะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย